สวัสดีครับ ผมชื่อนายศักดิ์กิ่งรัตน์นะครับผมเป็นนักศึกษาของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์อยู่ศูนย์สุราษฎร์ธานีนะครับผมตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 นะครับผม ตอนนี้ได้มาลงร้านปฏิบัติงานอยู่ที่ ภาคใต้ไอเอสนะครับผมอยู่ที่อำเภอเกาะสมุยสังกัดอยู่ที่ร้านขอพระ รหัสร้าน 9961 นะครับผมวันนี้ผมมา เสนอ เป็นนวัตกรรมเพื่อร้านเซเว่นนะครับผมโดยในคิดของผม โดยจะทำเป็นสิ่งสื่อถาวรนะครับผม ที่เกี่ยวกับติดสื่อโปรโมชั่นของทางร้านนะครับผมโดยสื่อตัวนี้จะสามารถ นำมาใส่สื่อ โปรโมชั่นสินค้ารถจังแรง7 วัน หรือว่าสินค้าแฟนบูมรายวันได้นะครับผมเดี๋ยวติดตามเชิญชมด้านในได้เลยครับผม ตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวชิ้นงานนะครับ คือทำมาจากอะคริลิกใสนะครับผมสามารถที่จะนำสื่อโปรโมชั่นตัวนี้สอดใส่เข้าไป ด้านในได้เลยนะครับผม จะสังเกตได้ว่าจะมีการใส่ได้อย่างรวดเร็ว นี่นะครับผม วิธีการใช้งานนะครับผม แล้วก็จะเป็นการติดแบบเดิมนะครับผมเดี๋ยวให้น้องสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับผม จากการที่สังเกตนะครับผมมันต้องใช้เวลาค่อนข้าง ที่จะพอสมควรนะครับผมที่กว่าจะติดได้แต่ละครั้งนะครับผม ซึ่งมันอาจจะช้ากว่าสื่อตัวนี้นะครับผมสามารถนำไปสอดใส่ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมาดูข้อดีการนำสื่อเปลี่ยนโปรโมชั่นของสื่อตัวนี้ออกนะครับผมเราก็สามารถทำการดึง แล้วก็เอาออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแบบใหม่ได้เลยนะครับผม โดยใช้เวลาแค่เพียงเล็กน้อยนะครับแค่เพียงเสี้ยววินาทีส่วนตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวให้น้องเขาทำการดึงออกนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนใหม่ ดึงออกเลยครับผม จะเห็นได้ว่าการที่เราดึงออกเนี่ยนะครับผมมันจะมีคราบสกอตเทปติดอยู่ที่กระจก มันจะทำให้การมี แต่ละเดือนนะครับผมจะมีเจ้าหน้าที่ของ QSI ก็จะมาตรวจคุณภาพร้านนะครับผมถ้ามาเจออย่างนี้เขาก็จะตัดในเรื่องของความสะอาดหนึ่งคือจะมีคราบสกอตเทปติดอยู่ครับผมซึ่งจะทำให้ทางร้านสูญเสียคะแนนตัวนี้ไปส่วนมากทางร้านอ่ะจะเจอบ่อยมาก ผมก็เลยทำคิดค้นตัวนวัตกรรมสื่ออะคริลิกตัวนี้ขึ้นมานะครับผมที่เพื่อที่จะป้องกัน การลดการตัดคะแนนของทางร้านสาขานะครับผม และก็ยังช่วยลดการทำความสะอาดด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้เวลาการทำความสะอาด เราก็จะใช้สเตย์คลีนนะครับผมทาลงไปที่ คราบสกอตเทปนะครับผมแล้วก็จะใช้ฟองน้ำเมลามีนตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะทำการเช็ดถูออกนะครับผม โดยตัวนี้ฟองน้ำเมลามีนและก็สเตย์คลีนนะครับผมจะมีต้นทุนที่สูงมาก เพื่อที่จะเทียบกับตัวนี้แล้วเราสามารถแค่ลงทุนแค่เพียงครั้งเดียว สามารถแชร์ได้ตลอดนะครับผมมาดูการเช็ดทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับเราต้องเช็ดให้สะอาด ประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เห็นรอยคราบสกอตเทปนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันการตัดคะแนนของเจ้าหน้าที่ QSI นะครับผม แล้วก็อยากจะฝากสื่อโปรโมชั่นตัวนี้นะครับผมเป็นสื่ออะคริลิกอเนกประสงค์นะครับผมอยากจะ ให้ผู้บริหารทั่วไปนำเข้าไปใช้ปรับปรุงใช้กับเซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศครับผม ขอบคุณครับ